คือผมอะไม่ได้ฝันแบบเป็นกิจจลักษณะ ขนาดนั้นแต่ว่ามีแบบฝันแวบๆเช่นโอ๊ยพูดเดี๋ยวจะร้องเพราะว่า ช่วงเนี้ยแบบ ก็ไม่รู้ทำไมแบบว่านึกถึงแม่ไม่ค่อยได้อะไรแบบนึกแล้วก็จะแบบ เนี่ย ร้องไห้ อย่างล่าสุดก็ฝันว่าแบบ เขามาอยู่ตรงนี้แล้วก็หอมหัวเขาอะไรเงี้ยแวบๆ ฝันแวบๆอะไรอย่างเงี้ย ครับผม รอฟังตัวเลขอยู่ ใกล้แล้วใกล้นะพรุ่งนี้เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย31แล้วครับพรุ่งนี้วันที่ เฮ้ย เจ็บมาหลายงวดแล้วนะคุณแม่ เจ็บมาหลายงวดแล้วคิดว่าเอ๊ะจะพอดีหรือไม่ ว่าไปทำบุญมาครับก็เอาเงินที่ <coughs> ทุกๆคนครับที่มาร่วมงานตอนงานคุณแม่ใส่ซองรวมถึงสแกนหน้างานนะครับผมก็เราก็อย่างที่ประกาศไว้ในงานก็คือจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่คุณแม่รักษาตัวอยู่นะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็ทำบุญกับที่มูลนิธินี้มาตลอด ก็ยอด 1,237,000 บาทครับแล้วก็มีการนี้ก็มอบให้กับมูลนิธิไปครับก็เอาไปช่วยให้กับผู้ป่วย ที่เขายังขาดโอกาสนะครับแต่เขาแบบยังขาดเรื่องกำลังทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวให้มูลนิธิเขาเป็นคนจัดการอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุนะครับผม
มียาอุปกรณ์ด้วย
มียาก็คือจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆของคุณแม่อุปกรณ์การแพทย์เช่นไม้พยุงใช่ไหมฮะมีเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็มีพวกยาต่างๆเพราะว่าคุณแม่เอาจริงๆกินยาเยอะมากเป็นตะกร้าเลยครับยาแม่เป็นตะกร้าแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่ค่อนข้างแบบ มีราคานะครับที่เราก็พอมัน ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรก็เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเผื่อเขาเอาไปบริจาคต่อ สำหรับคนที่ต้องการใช้ยาครับก็เยอะเยอะมากเลย
ตอนที่พ่อได้มีแบบ พูดในใจอะไรบอกแม่บ้างไหม
อ๋อความจริงก็ บอกแม่ตั้งแต่แบบจากที่บ้านแล้ว ความจริงวันนั้นทำหลายอย่างก็คือตอนเช้าไปรับอัฐิป๊าป๊าก่อนที่วัด นะครับ คืออัฐิป๊าป๊าเก็บไว้ที่วัดตั้งแต่20 ปีที่แล้ว ทีนี้แต่ว่าตอนคุณแม่เขามีบอกไว้ว่า ของแม่ให้เก็บไว้ที่บ้านอัฐิแม่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็ไป พาป๊าป๊ากลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกับแม่อะไรเงี้ยแล้ว ก็บอกแม่แต่เช้าแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะพาป๊าอัฐิป๊ากลับบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินไปบริจาคก็แม่ก็ทุกคนมาทำบุญร่วมกับแม่เลยก็แม่ก็มารับบุญไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปบริจาคเงินบริจาคการแพทย์แล้ว ก็ไปตามแผนกต่างๆที่คุณแม่เคย รักษาก็เอากระเช้าไปขอบคุณคุณหมอ พยาบาลที่ดูแลครับเพราะว่าเอาจริงๆก็ อยู่กับตรงนั้นนานหลายปีครับผม
เอาเรื่องทำบุญก่อนรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเหมือนแบบได้กลับไปสถานที่ ที่แรก
ที่เคยดูแลแม่เรา
ก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าแบบ <coughs> จะพูดอะไรเพราะว่า คนเราอ่ะผมว่าทุกคนแหละ เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่ยังไม่เจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องดูแลร่างกายแล้วว่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัว จะไม่มีทางที่จะรู้สึกระวังหรือว่ากลัวหรอกแต่ว่าจนวันหนึ่งอ่ะที่มีคนใกล้ตัวหรือว่าตัวเองประสบกับเหตุนั้นจริงๆอ่ะจะค่อยมารู้สึกว่ารักตัวเองแล้วก็ต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้เห็นความสำคัญของตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าผมก็ขอบคุณทางครอบครัวผมมาขอบคุณทางโรงพยาบาลรามาธิบดีมากๆที่ดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอดไม่ว่า เวลาคุณแม่แบบมีเหตุอะไรก็แบบคือเราก็ประสาน ไปทางโรงพยาบาลก็คือดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอด 6-7 ปีนี้เลย
แสดงว่าเรื่องโรคเราเรียนรู้กับเรื่องนี้ได้เยอะเลยได้หลายๆเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับก็รู้สึกขอบคุณ ก็ด้วยใช่คือ จาก อาจจะเป็นเพราะว่าตอนป๊าป๊าเรายังไม่ได้โตมากแต่ว่าพอมาตอนแม่แล้วอะเราอายุเริ่มเยอะแล้วอะ เรามันเลยทำให้แบบมันก็ย้อนกลับมาที่มองย้อนกลับมาที่ตัวเองด้วยว่า เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะแบบหมายถึงว่า ถ้าเพราะณวันนี้ตัวเราเองก็เป็นเหมือน เสมือนหัวหน้าครอบครัวแทนแม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเป็น อีกหนึ่งที่พึ่งของคนในครอบครัว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่จากลูกเรา
เฮ้ยกงยู
โอ้ย ก็เป็นความตั้งใจของลูกๆคนเลย
ใช่แล้วอันนี้คือคุยกันแต่แรกเลยว่า เงินทำบุญที่ทุกคนนำมาทำบุญให้ตอนงานคุณแม่เราจะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่า หนึ่งคือเอาบุญให้แม่ด้วยแล้วก็สองคือให้ทุกคนที่รักคุณแม่แล้วก็มาร่วมงานคุณแม่เหมือนได้ทำบุญไปกับแม่แล้วก็ พบหน้าพบต่อไปจะได้กลับมาใช้บุญร่วมกันใหม่
เออเอาจริงรู้สึกไงที่แบบว่าเอากับเรื่องดีๆตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำตรงนี้
ก็อย่างแรกก็ทำให้แม่ใช่ไหมฮะก็ดีด้วยแล้วก็รู้สึกดีด้วยแล้วก็ หวังว่า คนที่หวังว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่คนเห็นแล้วก็ ทำให้ทุกคนแบบว่า ก็ดีเหมือนกันนะเอาเงินไปทำบุญตรงนี้ช่วยคนแบบอย่างน้อยถ้าเราได้เป็นตัวอย่างที่ดีๆสักเล็กน้อยก็ถือว่าดีมากๆสำหรับเราแล้วครับ
ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าส่งต่อให้กับคนอื่นต่อไป
ใช่ดีมากไอ้ที่ว่าการที่ได้ส่งต่อให้แหละเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่า ความจริงก็ไม่ได้อยากจะมาพูดถึงเรื่องแบบ ตัวเงินอะไรมากมายแต่ว่าเวลาคนเราแบบป่วยหรือว่าล้มทีนึงอ่ะใช้เงินเยอะจริงๆแล้ว ไม่ได้ทุกคนอ่ะที่เขามี โอกาสหรือว่าแบบพร้อมทุกๆคนอ่ะ เนาะเพราะนั้นแบบมันก็มีคนที่ไม่พร้อมแล้วก็เผชิญกับความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้ว สิ่งที่ใช่อะไรช่วยได้เราก็ช่วยได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอันเนี้ยดีที่สุดเลย
อย่างหนึ่งที่ยังทำตลอดเลยคือการยังใส่บาตรให้คุณแม่ทุกวัน
ใช่ ก็ยังมีทุกเช้าความจริงแล้วมันเป็นเรียกว่าอะไรครับ ธรรมเนียมปฏิบัติหรอหรืออะไรไม่รู้คือ ของที่บ้านเนี่ยเขาจะบอกว่าจะให้ใส่ให้ครบ49วัน ครบ49วันช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนใส่แล้วก็ เป็นเสบียงที่ตุนเอาไว้ให้แม่ บรรทุกไป ในใช้ ในภพภูมิของคุณแม่อะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็เลยคุยกันที่บ้านว่าก็49วันแล้วเพิ่งเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยทำต่อแล้วกัน ทำไปให้ครบ99วันไปเลย ก็เลยคุยกันว่า ตักบาตรทุกวันให้ครบ99วันคือ ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ทุกวันเลยก็คือตักบาตรทุกวันตอนเช้าใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำอาหาร ให้แม่1ชุดให้ป๊าป๊า1ชุด
ค่ะ
เนี่ย เสิร์ฟคุณแม่ป๊าป๊าทุกวัน
เออ
วันละ1ชุด ก็ทำอย่างเงี้ยทุกๆวันก็กะว่าจะทำให้ครบ99วัน
เราทำเองเลยไหมอาหาร
พอไม่ได้ทำเองก็มีคุณแม่บ้านทำให้
เออ
ก็ครบ99วัน พอครบปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าหลังจากนั้นเราจะโอเค1อาทิตย์ทีนึงหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ทำทุกวันก่อน
เออ
ตักบาตรทุกวัน
เอาจริง ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วมีแบบฝันถึงมีอะไรอย่างงี้ไหม
มีแบบหรือมีรับรู้รู้สึกไหมว่าคุณแม่มาหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือผมอะไม่ได้ฝันแบบเป็นกิจจลักษณะ ขนาดนั้นแต่ว่ามีแบบฝันแวบๆเช่นโอ๊ยพูดเดี๋ยวจะร้องเพราะว่า เพราะว่าช่วงเนี้ยแบบ ก็ไม่รู้ทำไมแบบว่านึกถึงแม่ไม่ค่อยได้อะไรแบบนึกแล้วก็จะแบบ เนี่ย ร้องไห้ ก็มีฝันครับมีฝันครับเขาก็ อย่างล่าสุดก็ฝันว่าแบบ เขามาอยู่ตรงนี้แล้วก็หอมหัวเขาอะไรเงี้ยแวบๆฝันแวบๆอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่คืออย่างงี้คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบว่าเราก็คิดว่าเราก็ ค่อยๆ ดีขึ้นค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าแบบ สักช่วงก่อนครบ49วันอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่แบบ ก็เหมือนกลับมาดิ่งๆใหม่ว่าแบบ แต่หมายถึงว่าพอออกนอกบ้านไปทำงานไปทำธุรกิจไปอะไรก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมเนาะเราก็ยังแบบ เฮฮาอะไรเหมือนเดิมแต่ว่า กลับบ้านอย่างเงี้ย เปิดคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยดูนานๆไม่ค่อยได้เลยอะแบบว่าเอาจริงๆแบบพูดแบบไม่อายเมื่อคืนเนี่ยยังดูรูปแม่แล้วก็น้ำตาไหลอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยทำไมคือ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรามีเรื่องตอนนี้เราเหนื่อยหรือเรามีเรื่องต้องคิดเรื่องอะไรก็ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะแค่ว่าแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนกันทุกคนหมายถึงว่าทั้งผมทั้งน้องทั้งภัทร์อะ
อาจจะ
พอเป็นอะเราก็จะระบายลงไปในกลุ่มแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นเหมือนกันเลย เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ว่า พอพ้นช่วงงานคุณแม่ไปเราก็ เหมือนกับพยายามฮีลใจตัวเองด้วยแล้วก็กลับมาทำงานตัวเองที่แบบ ค้างกันแบบนู่นนี่นู่นนี่พอมา ช่วงนี้มันก็เหมือนกับเป็นจังหวะให้เราแบบอยู่ดีๆมันก็กลับมาคิดถึงแม่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเปิดดูคลิปแต่ก่อนน่ะก่อนหน้านี้ดูคลิปแม่นานๆได้แต่ช่วงเนี้ยดูคลิปได้แป๊บเดียวต้องรีบปิดเลยเพราะว่าดูแล้วก็แบบไม่ไหวน้ำแบบ รู้ตัวอีกทีก็น้ำตามาอยู่ตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
เวลาดิ่งบอยทำยังไงดูแล จิตใจตัวเองยังไง
ไม่ทำไงก็ บางครั้งก็ปล่อยเลยปล่อยให้โฮไปเลย แบบ เอาออกมาให้หมดอะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็รีบปิดเพราะว่า รีบปิดแล้วก็ ไม่ทำไมอ่ะก็ได้ก็แบบรีบปิดแล้วก็นอนคิดถึงแม่ไปแต่ก็ไม่ได้อะไรต่อ ใช่ใช่ใช่ อย่างเมื่อวานเหมือนกันเมื่อวานก็ไปแบบ เมื่อวานไป ที่ไปโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อ
ก็แบบไปผมไปขอบคุณที่แผนกห้อง ICU อย่างเงี้ยแล้วก็มองไปที่ห้องที่แม่เคยนอนอะไรเงี้ย เราก็ยังรู้สึกว่า เออ จริง เป็นเรื่องจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่ายังอยากเดินเข้าไปเยี่ยมแม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรทำนองเนี้ย
เรามันทำใจไม่ได้ พูด
มัน สรุปแล้วมันคือไม่ใช่ทำใจไม่ได้แต่ว่า มันน่าจะเป็นกันทุกคนหมายถึงว่าเพราะว่ามันมีหลายคอมเมนต์เลยครับ ที่มาพิมพ์บอกอะว่าแบบ มันจะเป็นอย่างนี้แหละต่อไปอีก2ปี3ปี5ปีอะไรอย่างเงี้ยคือคิดถึงอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะผูกพันมากๆผูกพันกับแม่มากๆก็ ไม่เป็นไรคือมันก็เป็นเรียกว่าอะไรครับ เวลา คิดถึงมันก็ทรมานแหละแต่ว่ามันก็เป็น ความคิดถึงความทรงจำดีๆ ไม่ได้ว่าไปทำให้เราถึงขั้นแบบ ดิ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีความสุข
คิดถึงแล้วก็โอเคน้ำตาไหลเสียใจคิดถึงอยากเจอแต่ว่าเราก็คิดถึงความทรงจำดีๆ
อืมอ่ะถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่แบบว่าเอาไปรับป๊ามาอยู่กับแม่ นะ
<coughs> ขอโทษที่ร้องไห้ขอโทษ ได้โอเคละ
ความรู้สึกที่แบบว่าเออให้ป๊าพาป๊ามาอยู่กับแม่ความรู้สึก
ก็ดีความจริงแล้วอะผมอะก็สนิทกับป๊ามากเลยแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเราก็แค่ว่าอยากให้อัฐิป๊าอยู่ที่วัด คือช่องที่ฝังอัฐิป๊าเขากำแพงอะอยู่ตรงข้ามพระเลย ก็เลยคุยกันว่าดีเหมือนกันเนาะให้ป๊าได้ไหว้พระทุกวัน แล้วเราเอากระถางธูปกับรูปป๊ามาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย พอครบรอบเราก็ไปที่วัด ไปทำบุญไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่ะก็แต่ว่าแม่ <coughs> เขาพูดกับผม ไว้ตั้งแต่ช่วงที่ไม่สบายแล้วแหละ เอาจริงๆแม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสจะใช้คำว่า สั่งเสีย ไม่ค่อยมีน้อยเพราะว่าที่บ้านจะเป็นอย่างนี้เหมือนกับว่า <laughs> ไม่ค่อยพูดสั่ง การพูดสั่งเสียหรือแม้แต่การไปถามว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบกลัวเป็นลางไม่ดีก็เลยไม่ค่อยกล้าคุยแต่ว่า เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่แม่พูดทิ้งไว้ก็คือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พาแม่กลับบ้านหมายถึงว่าอัฐิแม่ มาไว้ที่บ้าน เราก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่ออัฐิแม่อยู่ที่บ้านงั้นเราไปพาอัฐิป๊ากลับไปอยู่กับแม่ด้วยละกันแค่นั้นเลยก็จะได้อยู่คู่กัน
เป็นไงบ้างที่แบบว่าเห็นคู่กัน
ดี คือมัน คือทุกวันนี้เวลาเราทำบุญเวลาตักบาตรเงี้ย คนอื่นไม่รู้แต่ตัวผมเองเงี้ยเวลาตักบาตรเรากรวดน้ำเราก็เรียกชื่อแม่เรียกชื่อป๊าผมก็มักจะจินตนาการว่าแม่กับป๊ายืนอยู่ข้างๆด้วยกันแล้วก็ รับบุญไป ก็ดีครับเหมือนกับทำให้ครอบครัวของเราก็กลับมาอยู่ด้วยกัน6 คน 6 คน 6 คน ป๊าป๊าแม่ผมหน่องภัทร์วันใหม่ก็6คนคบกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ